Now it may perform its function again. Disregard my marker. Head for my marker.
เฮ้ย
เอ้าทำไมเน็ตหลุดอ่ะ
อ๋อ ปิงอยู่ๆมันก็ขึ้น2,000อะ จะไหวไหมนี่
หลุดแล้วอะ แต่อยู่ข้างบนอยู่เลย
รอก่อน
โหเฮียรถมาโคตรไกลเลย
ดีนะยังไม่ได้ไปสู้มอนสู้บอส
<laughs> เออ ถ้าจังหวะแล้วละเฮียเลยอะ
อ้าว เฮ้ยกูมาเกิดอยู่ข้างบน
ใช่ไง ก็ขึ้นไปข้างบนอยู่แล้วนี่
ไม่เมื่อกี้เพิ่งเอาของไฟเอง
เมื่อกี้ก็ยืนอยู่ข้างบน ฮะ